ในชีวิตเรามีหลายครั้งที่ร้องไห้ ร้องเพราะเจ็บปวด เพราะผิดหวัง เพราะโดดเดี่ยว แต่รู้ไหม น้ำตาที่มีค่าที่สุดในสายตาของอัลลอฮ์คือน้ำตาที่ไหลออกมาเพื่อพระองค์ อัลลอฮ์ตรัสว่า แท้จริงบรรดาผู้ศรัทธา คือผู้ที่เมื่อถูกกล่าวถึงพระนามของอัลลอฮ์หัวใจของพวกเขาจะสะท้าน น้ำตาคือภาษาของหัวใจ และหัวใจที่หวั่นไหวต่ออัลลอฮ์คือหัวใจที่ใกล้พระองค์มากที่สุด คนที่ศรัทธาอย่างแท้จริง จะร้องไห้ไม่ใช่เพราะอ่อนแอ แต่เพราะหัวใจเขารู้ว่าใครคือพระเจ้า และรู้ว่าตัวเองเล็กแค่ไหน เมื่ออยู่ต่อหน้าความยิ่งใหญ่ของอัลลอฮ์ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่า บุคคลสองคนที่อัลลอฮ์จะทรงให้ร่มเงาในวันที่ไม่มีร่มเงาใดๆ หนึ่งในนั้นคือ ผู้ที่รำลึกถึงอัลลอฮ์ในที่ลับจนน้ำตาไหลจากดวงตาของเขา ไม่ต้องให้ใครเห็น ไม่ต้องโพสต์ลงโซเชียล แค่น้ำตาที่ออกมาจากความจริงใจ อัลลอฮ์ก็ทรงรับรู้และทรงบันทึกไว้ด้วยความเมตตา น้ำตาเพื่ออัลลอฮ์ไม่ใช่สัญลักษณ์ของความอ่อนแอ แต่มันคือสัญญาณของหัวใจที่ยังมีชีวิต และมันคือบันทึกที่อาจปกป้องเราจากการลงโทษในวันอาคิเราะห์ ในโลกนี้เราอาจต้องเข้มแข็งต่อผู้คน แต่ต่ออัลลอฮ์เราต้องอ่อนโยนให้ได้ อัลลอฮ์ตรัสว่า และพวกเขาจะทรุดลงด้วยใบหน้าของพวกเขา ขณะน้ำตาหลั่งไหล เพราะอัลลอฮ์ได้ทรงเปิดเผยสัจธรรมแก่พวกเขา ความเข้มแข็งคือการยืนหยัดต่อความยากลำบาก แต่ความอ่อนโยน คือตัวตนของผู้ศรัทธาที่แท้จริง และน้ำตาคือหลักฐานว่าเรายังรักพระองค์ด้วยหัวใจที่แท้จริง จงอย่าละอายที่จะร้องไห้ให้กับอัลลอฮ์ เพราะน้ำตานั้นอาจกลายเป็นประตูที่เปิดสวรรค์ให้กับหัวใจของเรา อินชาอัลลอฮ์